คุณผู้ชมครับในวันนี้บุญ News มีรายงานพิเศษนะครับที่จะนำพาคุณผู้ชมทุกท่านไปติดตามรับชมประวัติและเรื่องราวของมยุรนาวากาศซึ่งเป็นประติมากรรมนกยูงขนาดใหญ่ซึ่งในขณะนี้ได้อัญเชิญมาประดิษฐานณเบื้องหน้าอาคารร้อยปีคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีแล้วนะครับซึ่งก็จะเป็นการรำลึกถึงคุณูปการอันยิ่งใหญ่ของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกายนั่นเอง เรื่องราวของมยุรนาวากาศจะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ แม้พิธีสลายร่างคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกายจะผ่านไปแล้ว ยี่สิบ ปี แต่มยุรนาวากาศยังถูกจัดเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี มยุรนาวากาศคือพาหนะที่เป็นประติมากรรมนกยูงขนาดใหญ่กว้าง เจ็ด เมตร ยาว ยี่สิบเก้าจุดหก เมตร สูง เก้าจุดสองห้า เมตร เป็นโครงสร้างเหล็กขึ้นรูปที่ปิดผิวด้วยไฟเบอร์กลาส สร้างขึ้นเพื่อเป็นพาหนะสำหรับอัญเชิญสรีระร่างของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงในพิธีสลายร่างของท่านในวันมหาปูชนียาจารย์ สาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
ยายดังคล้ายหมอกจาง แบบบางแต่ทว่าดวงจิต แข็งแกร่งเกินล้นพ้นคิด คิดชีพสร้างโลกงาม วันวานหยาดเหงื่อยายพราง ไหลทั้งท่วมทั้งทบสาง เป็นเหงื่อแก้วเพชรวาววาว ชายยามคุณยายไม่ได้เลย
โดยขณะนี้ได้อัญเชิญมยุรนาวากาศมาประดิษฐานณหอฉันคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงหรือบริเวณด้านหน้าของอาคารร้อยปีคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ซึ่งเป็นจุดแลนด์มาร์คแห่งใหม่สำหรับการถ่ายภาพในการมาเยือนวัดพระธรรมกาย และเพื่อเป็นอนุสรณ์ให้เหล่าศิษยานุศิษย์และลูกหลานของคุณยายอาจารย์ได้รำลึกถึงคุณูปการอันยิ่งใหญ่ของท่านว่าเป็นผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกาย เมื่อผู้มีบุญทุกท่านได้มาเยี่ยมชมมยุรนาวากาศนี้แล้ว เชื่อมั่นว่าภาพของคุณยายอาจารย์คงปรากฏขึ้นมาในจิตใจ แม้ท่านจะกลับคืนสู่ดุสิตบุรี แต่คุณงามความดีของท่านยังคงอยู่ในใจของลูกหลานยายเสมอ ดังบทเพลงที่ตะวันธรรมได้ประพันธ์ขึ้นว่า จากแต่เพียงแค่กาย แต่ใจยายอยู่ใกล้หลาน กลับคืนสู่พิมาน แดนสรานดุสิตบุรี ยิ้มก่อนลาจากกาย ที่อาศัยสร้างความดี ยายกลับบ้านครานี้ บารมีไม่รองใคร จากนี้มีเวลา ใกล้แก้วตาทุกที่ไป ด้วยรักด้วยห่วงใย ลูกหลานยายทุกๆคน หากอยากเป็นเช่นยาย ทำอย่างยายเฝ้าเพียรฝึกฝน ลำบากก็จงสู้ทน ต้องอดทนสร้างบารมี ลาก่อนลูกหลานยาย อย่าร้องไห้นะคนดี ยายอยู่ที่ตรงนี้ มองให้ดีที่กลางกาย
จากแต่เพียงแค่กาย แต่ใจยายอยู่ใกล้หลาน กลับคืนสู่พิมาน แดนสรานดุสิตบุรี ยิ้มก่อนลาจากกาย ที่อาศัยสร้างความดี ยายกลับบ้านครานี้ บารมีไม่รองใคร จากนี้มีเวลา ใกล้แก้วตาทุกที่ไป ด้วยรักด้วยห่วงใย ลูกหลานยายทุกทุกคน หากอยากเป็นเช่นยายทำอย่างยายเฝ้าเพียรฝึกฝน ลำบากก็จงสู้ทน ต้องอดทนสร้างบารมี ลาก่อน ลูกหลานยาย อย่าร้องไห้นะคนดี ยา ยอยู่ที่ตรงนี้ มองให้ดี ที่กลางกาย ยายอยู่ที่ตรงนี้ มองให้ดี ที่กลางกาย ยายอยู่ที่ตรงนี้ มองให้ดี ที่กลางกาย